พยัญชนะไทย44ตัวกไก่ถึงฮอนกฮูกกอเอ๋ยกไก่ขอไข่ในเลา้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระคังข้างฝางองูใจกล้า จอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีชอเชิ์คู่กันยอหญิงโสพาดอชดาสวมพลันต่อประตักหุนหันถอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เท่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ตอเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูขวักไข่บอใบไม้ทับถม ปอปาตากรมพอพึ่งทํารังฝอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าค,ค,คึกคักยอยักษ์ขเขี้ยวใหญ่รอเรือพายไป รอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอลือสีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้ารอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนุคูกตาโต ทบทวนกันบ่อยๆนะคะ